โอเคมาตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับก็จะมาสอนเรื่องการหาเลขออกซิเดชันนะครับ โดยการหาเลขออกซิเดชันนี้เนาะ เด็กๆจะต้องจำประจุให้แม่นๆก่อน โดยประจุที่เด็กจะต้องจำนะครับ ประจุที่เด็กจะต้องจำนะครับ เด็กๆจะต้องจำนี่เนาะ คือตั้งแต่ธาตุนี่นะ ธาตุนี้นะ เช่นนี้ 1 1 H ไฮโดรเจนอย่างเงี้ย ก็ต้องจำว่าจะเรียงตอนเป็น 1 เฉยๆนะครับ 1 เฉยๆก็จะเป็นประจุอยู่หมู่ไหน อ่ะ โอเค ก็ต้องเขียนก่อน หมู่แล้วก็คาบถูกไหมฮะ มาคาบ หมู่แล้วก็คาบนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะประมาณว่าอยู่หมู่ 1 หรือหมู่ 7 นะครับ คาบที่ 1 เท่านั้นเนาะ ต่อไปก็จะมีประจุนะครับ ตัวสำคัญในบทนี้ในเรื่องนี้ก็คือต้องไปประจุเนาะ ประจุจะเป็นบวก 1 นะครับ ถ้ามันอยู่หมู่ที่ 1 แต่ถ้ามันอยู่หมู่ที่ 7 จะเป็นลบ 1 กรณีนี้นะ หนูจะต้องจำให้แม่นเนาะ ต่อไป 2 4 He 3 7 Li นะครับ แล้วก็ 4 9 Be นะ แล้วก็ 51 B โบรอน 62 C คาร์บอน 74 N ไนโตรเจน 86 O ออกซิเจนนะครับ 99 F ฟลูออรีน 10 20 Ne นีออน แล้วก็ 11 23 Na โซเดียม 12 24 Mg แมกนีเซียม 13 27 Al อลูมิเนียม 14 28 Si ซิลิคอน 15 31 P ฟอสฟอรัส 16 32 S ซัลเฟอร์ 17 35.5 Cl คลอรีน ซัลเฟอร์นี่คือกำมะถันนะ 18 28 40 Ar อาร์กอนนะครับ 19 39 K โพแทสเซียม 20 40 Ca แคลเซียมนะ เด็กๆจะต้องจำให้แม่นนะลูก เพราะว่าบทต่อไปก็ต้องได้ใช้ตัวนี้นะครับ โอเค H ฮีเลียมก็คือ 2 ตัวนี้ก็ 2 1 2 2 2 3 2 4 คือเอาเลขด้านล่างมันมาจัดเลยลูก จัดนะครับ ตามการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะ 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 ว้าย 2 9 วะนะ คู่เตยกันเลย 2 8 1 2 8 2 2 8 3 2 8 4 2 8 5 2 8 6 2 8 7 2 8 8 2 8 8 1 2 8 8 2 นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เนาะ โอเค ส่วนเป็นหมู่เนาะ หมู่คาบก็คือตัวนี้ฮีเลียมอยู่หมู่ที่ 8 นะครับ คาบที่ 1 ไม่มีประจุนะลูก ไม่มีประจุหมู่ 8 จะไม่มีประจุนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหมู่ที่ 1 คาบที่ 2 ประจุบวก 1 หมู่ 2 คาบ 2 ประจุบวก 2 หมู่ 3 อ้าวเหี้ย หมู่ 3 คาบ 2 ประจุบวก 3 หมู่ 4 คาบ 2 ประจุบวก 4 หรือลบ 4 เป็นได้ทั้ง 2 อัน หมู่ 5 คาบ 2 ลบ 3 หมู่ 6 คาบ 2 ลบ 2 หมู่ 7 คาบ 2 ลบ 1 หมู่ 8 คาบ 2 เป็น 0 หมู่ 1 คาบ 3 บวก 1 หมู่ 2 คาบ 3 บวก 2 หมู่ 3 คาบ 3 บวก 3 หมู่ 4 คาบ 3 บวก 4 ลบ 4 หมู่ 5 คาบ 3 ลบ 3 หมู่ 6 คาบ 3 ลบ 2 หมู่ 7 คาบ 3 ลบ 1 หมู่ 8 3 เป็น 0 หมู่ 1 คาบ 4 บวก 1 หมู่ 2 คาบ 4 บวก 2 อ่ะ ต้องจำตัวนี้ให้แม่นๆเนี่ยฟังเนี่ยฟังประจุเนี่ยโคตรต้องแม่นเลยนะเนี่ยต้องแม่นต้องแม่นต้องแม่นเลย ตอนนี้ต้องแม่นต้องแม่นต้องแม่น ถึงจะไม่สวยแต่ขอให้เน้นที่ความรู้นะครับ นะครับโดยการประจุตัวนี้ลูกมันจะสัมพันธ์กับหมู่เนาะคือถ้าลงท้ายเลขอะไรนะครับหมู่ก็จะเป็นเลขนั้นเลย หมู่จะเป็นเลขนั้นเลยนะ ส่วนคาบเนาะก็จะดูที่ตัวเลขนี้ลูกถ้ามี2ตัวก็คาบที่2นะ3ตัวก็คาบที่3นะครับ4ตัวก็คาบที่4ในลักษณะประมาณนี้คาบที่4นะและเด็กๆรู้จำตัวนี้ให้ดีเนาะจำทริคในการจำคือหมู่1บวก1หมู่2บวก2หมู่3บวก3หมู่4บวก4ลบ4หมู่5ลบ3หมู่6ลบ2หมู่7ลบ1หมู่8เป็น0และหมู่1มันก็จะวนใหม่ในลักษณะเป็น0ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกก็จะวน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้หนูต้องจำให้แม่นก่อนที่จะไปทำเลขออกซิเดชันนะ จำให้แม่นก่อน จำให้แม่นนะ เดี๋ยวครูจะพาทำเลขออกซิเดชันตัวที่1ข้อที่1เวลาทำอย่างนี้นะลูกเลขออกซิเดชันอ่ะโอเคดูเขาบอกว่าข้อใดมีเลขออกซิเดชันสูงที่สุดขอจำก่อน CaO Na2O2 CaO Na2O2 เขาต้องการหาออกซิเจนใช่ไหมต่อไป OF2 แล้วก็ KO2 OF 2 แล้วก็ KO 2 ข้อนี้เขาต้องการออกซิเจนนะครับ เราต้องเขียนว่าออกซิเจนคือไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องของออกซิเจนนะครับ โดยบรรทัดแรกจะเขียนของ 1 ตัวนะจำนี้ บรรทัดที่ 2 คือ n ตัวมีกี่ตัวก็เขียน n ตัวตามนั้นนะครับ บรรทัด 1 คือเขียน 1 ตัวนะ เลขออกซิเดชันของ 1 ตัว อันนี้ของ n ตัวนะครับ แบบนี้ต่อไป มาไล่ฮะ Ca แคลเซียมเมื่อกี้มีบวก 2 ใช่ไหมครับ แต่มันไม่มีเลขห้อย เมื่อมันไม่มีเลขห้อยมันก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบวก 2 เหมือนเดิม ดังนั้น O ต้องเป็นลบ2ครับ O ก็มีตัวเดียวไม่มีเลขห้อย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ2 เวลาไปตอบเราต้องเอา O ตัวเดียวไปตอบนะ O ตัวเดียวคือลบ2นะครับ ไปดูตัวนี้ครับ O 2 ตัวคือไม่รู้เรื่องเนาะ แต่ N 2 ตัว N ตัวหนึ่งคือบวก1นะครับ N 2 ตัวก็เลยเป็นบวก2 ดังนั้น O ต้องเป็นลบ2 เพราะหักล้างกันแล้วได้เป็น0 ตรงนี้ไม่มีประจุใดๆนะครับ บรรทัดข้างล่างต้องหักล้างกันพอดี หักล้างกันพอดีนะ เป็นลบ2นะครับ ลบ2มันมาจาก O 2 ตัวเนาะ ดังนั้นบรรทัดนี้ O ตัวเดียวต้องเป็นลบ1นะครับ เราจะคิดเป็น O ตัวเดียวนะ บรรทัดเนี้ย ต้องเป็นของตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะครับ คือ2ตัวเป็นลบ2นะลูกเนี่ยมันห้อย2 2ตัวเป็นลบ2ตัวเดียวไปเลยเป็นลบ1ต่อไปครับตอนนี้ครับ F ตัวเดียวคือลบ1เนาะ แต่มี F 2ตัวเป็นลบ2ดังนั้น O ต้องเป็นบวก2 O มีตัวเดียวคือบวก2นะครับ ข้อนี้O เป็นบวก2ข้อนี้ครับ K เป็นบวก1เนาะ มันมีตัวเดียวก็เป็นบวก1ดังนั้นตัวนี้เป็นลบ1ลบ1 O มี2ตัวได้ลบ1ถ้าเป็นตัวเดียวเลยเป็นลบ1ส่วน2นะครับ นี่ทำความเข้าใจให้ดีนะ ดังนั้นข้อนี้ครับตัวที่สูงที่สุดก็คือ OF ห้อย2ครับ มีประจุเป็นบวก2ตอบฝั่งนี้นะ OF ห้อย2นะครับ ข้อ395ตอบเรียบร้อยนะครับ ข้อต่อไป396 397เดี๋ยวทำให้ดู3ข้อเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้หนูทำเองนะครับ396เนาะ NaClO3 ขอลบหน้านี้แล้วกัน พื้นที่ทดน้อยนะ NaClO3 Na2ClO3 NaClO3 เอ้ามันคืออันเก่า อ๋อ อันเก่า อันเก่า โอเค มันเหมือนมี2ตัวให้หาตัวที่มันถูกต้องเนาะ เขาต้องการหาเลขออกซิเดชันของคลอรีน Cl คลอรีน ดังนั้นเราก็ต้องขีดเส้นใต้ Cl คลอรีนว่า เอ้ย ฉันไม่รู้จักเธอนะ ฉันไม่รู้จักเจ้านะครับ ฉันไม่รู้จักเจ้า ขีด Cl แบบนี้นะ ขีดไว้ครับ บรรทัดแรกคือตัวเดียว Na ตัวเดียวบวก1 มีตัวเดียวก็เป็นบวก1 O ตัวเดียวคือลบ2 มี3ตัวเป็นลบ6ดังนั้นตรงกลางต้องหักล้างกันเป็น0ตรงกลางก็เลยต้องกลายเป็นบวก5 Cl ไม่มีเลขห้อยก็เขียนบวก5ธรรมดาครับ Cl ตัวนี้เป็นประจุบวก5 มาดู Cl ตัวนี้ฮะ Na ตัวเดียวบวก1มี2ตัวเป็นบวก2เพราะมันห้อย2 O เป็นลบ2มี3ตัวเป็นลบ6ตรงกลางเป็นบวก4ครับดังนั้นตัวนี้เป็นบวก4เนาะ เราจะหาในลักษณะประมาณนี้ฮะ เปิดการไปตอบครับข้อได้ถูกต้องนะ396เลยตอบข้อที่1นะครับ หาได้ตรง397ครับของธาตุ transition ธาตุ transition คือธาตุที่ไม่ได้ท่องอยู่ใน20ธาตุแรกลูกทริค นะครับธาตุ transition คือธาตุที่อยู่ตรงกลางเอาไปคิดครับข้อนี้ขอทดวิธีคิดทดตรงๆเลยเนาะก็คือยกไปเขียนใหม่นั่นเองนะครับ โอเคครูขี้เกียจครูขี้เกียจ เปิดกลับมาดูเขียนเลยดีกว่า ขอ copy ไปแล้วกันนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ บันทึกภาพ ปั๊ม แล้วก็ไปที่หน้าต่อไป แล้วก็กดลบหน้า แล้วก็กดรูปภาพเข้ามาใหม่ ปั๊มรูปภาพเข้ามาปั๊ม แล้วก็มาเขียนแบบนี้ปั๊มโอเคตอนแรกครับ M เอาไม่ใช่ MN MNO4 ลบหมายความว่า O ตัวเดียวเป็นลบ2 4ตัวเป็นลบ8ตรงนี้ต้องเป็นบวกเท่าไหร่ถึงหักล้างได้ลบ1ตอนนี้ก็เป็นบวก7ครับบวก7เข้ามา บวก7เนาะตัวนี้เป็นบวก7บวก7โจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรเนี่ย มีค่าเท่ากันโอเค ต่อไปครับไปหา MnO4 2ลบเนาะโอเค O ลบ2เป็นลบ8เป็นบวก6เนาะมันถึงจะหักล้างได้ลบ2นะตัวเดียวเป็นบวก6ครับตัวนี้เป็นบวก6ตัวนี้ไม่เท่ากันเนาะบวก6นะครับ ต่อไปครับหาช้อยข้อที่3ก่อนดีกว่านะ ข้อที่3ก่อน VOF ห้อย3คือ V ตัวเดียวนะลูกF ตัวหนึ่งเป็นลบ1 3ตัวเป็นลบ3 O ตัวเดียวเป็นลบ2มีตัวเดียวเป็นลบ2ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นบวก5ครับ นะเพราะมันหักล้างแล้วได้เลข0นะ แบบนี้ครับ โอเคข้อต่อไปครับอันนี้ก็เป็นบวก5ต่อไปของตัวนี้ครับมาหาตัวนี้ K 2 Cr 2 O 7นะครับ O ตัวK ตัวเดียวบวก1 2ตัวบวก2 O ตัวเดียวเป็นลบ2 7ตัวเป็นลบ14ตรงนี้ต้องเป็นบวก12บวก12มาจาก Cr 2ตัวถ้า Cr ตัวเดียวเลยเป็นบวก6ครับตัวนี้เป็นบวก6เป็นบวก6เนาะอันนี้มันก็ไม่เท่ากันนะครับ ไปไล่ฝั่งนี้บ้างอ่ะ FeCN นะครับ CN 6นะครับประจุลบ3นะลบ3ก็คือ CN ตัวนี้ลูกหนูต้องจำเอานะครับ CN เนี่ยจะมีประจุลบ1อยู่ตรงหัวมันนะก้อนหนึ่งคือลบ1นะลูกก้อนหนึ่งคือลบ1นะ CN จำดีๆ6ตัวต้องเป็นลบ6นะครับแต่ตัวนี้ต้องเป็นบวก3เพราะหักล้างกันได้ลบ3 Fe มีเลขห้อยตัวเดียวครับเป็นบวก3นะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นเท่าไหร่หนูทำโจทย์ไปเรื่อยเดี๋ยวครูจะบอกเองนะครับ อันนี้เป็นบวก3มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูก CuSO4 ดอทน้ำ5ตัว คือมีน้ำมาเกาะอยู่5ตัว น้ำมีค่าเป็น0จำให้แม่นๆนะครับ น้ำมีค่าเป็น0ก็เลยไม่ต้องคิดครับ SO4 ก้อนนี้ครับ มีค่าเป็นลบ2จำให้ดีนะ SO4 ลบ2นะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นบวก2โดยอัตโนมัตินะครับ บวก2โดยอัตโนมัติ ข้อนี้ก็ยังไม่เท่านะครับ เป็นบวก2ไปดูที่ตัวด้านล่างฮะ CO ครับ แล้วก็ NH3 5 ตัว แล้วก็ Cl ตัวหนึ่งนะครับ มีประจุเป็นบวก2 Cl เป็นลบ1นะครับ มีตัวเดียวเป็นลบ1ตัวนี้ตัดเป็น0จำไว้ให้ดี NH3 มีประจุเป็น0นะครับ ข้อนี้ก็เลยเป็น0ตัวนี้ก็เลยเป็นบวก3เนาะ บวก3มันหักล้างกับลบ1ได้บวก2นะ ตัวเดียวเป็นบวก3นะครับ นี้ก็ใส่เป็น0ให้มันหน่อย ตัวนี้เป็นบวก3ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งฮะ Mn ตัวนี้ครับ MnOH ห้อย3นะครับ ตัวนี้ก็จะจัดกลายเป็นก็ OH มีประจุเป็นลบ1นะ ตัวหนึ่งมีประจุลบ1นะลูก จำไว้ OH มีลบ1นะ ก็กลายเป็นตัวเดียวคือลบ1 3ตัวเป็นลบ3ตัวนี้เป็นบวก3ดังนั้นตัวนี้ ตัวเดียวก็เป็นบวก3นะครับ ก็จัดไปในลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือบวก3ข้อนี้ก็ตอบได้แล้วครับ ตอบข้อที่4นะ ตอบข้อที่4โอเค ต่อไปให้หนูทำนี้เนาะ ทำเองนะ 398 จนถึง หนูทำเองได้หมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง 398จำจนถึง 437 398 จนถึง 437 นะครับ 398 จนถึง 437 โดยครูบอกใบ้ให้ก่อน เมื่อกี้บอกใบ้ไปแล้ว บอกใบ้อะไรได้อีกนะครับ บอกใบ้ไอออนที่เราไม่รู้เนาะ แต่ครูหาบอกใบ้ให้ก่อน SO4 ประจุ2ลบนะครับ ตายตัว SO3 นะครับ SO3 ตัวนี้ SO3 ตัวนี้ก็รู้ไว้นะ SO3 ก็ประจุ2ลบหรือลบ2เหมือนกันนะครับ มีอะไรที่จะต้องบอกอีก ยังไม่มีตัวที่ต้องบอกใบ้ H2O เป็น0 SO4 ให้รู้แล้ว NH3 รู้แล้ว CN รู้แล้ว NH3 รู้แล้ว Cl4 รู้แล้ว ตืดตืดตืดรู้หมด ตืดตืดตืดรู้หมด โอเค เหมือนจะรู้ทุกตัวแล้วนะครับ S2O3 ครับ S2O3 ประจุ-1ครับ S2O3 ประจุ-1นะ CO CO มีประจุเป็น0 0 CO มีประจุเป็น0 HCN ประจุ-1เขียน HCN ประจุ-1นะครับ มีอะไรที่ต้องรู้อีก ตอนนี้นะครับเป็นประจุ ASO4 -3 นะ -3 นะ ไอตัวเนี้ย ตัวนี้เหมือนจะเป็น-5มา ก้อนนี้ทั้งก้อน-5 -6 น่าจะเป็น-6มากกว่า อันนี้-6คือมันเป็นกลุ่มไอออนที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เอาความรู้นี้ไปประกอบเอาแล้วกัน AS อาร์เซนิกอยู่หมู่ไหนก็ตอบได้หมู่นั้นนะ ทำให้ถึง437นะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ ในตอนต่อไป นะครับ